โอ้โหลมแรงเวลาใกล้ค่ำครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะต้องมาเตรียมวัตถุดิบ ในการ
มาหาอาหาร
หาอาหารครับ
อาหารนี่เป็นสมุนไพร
อืม
สมุนไพรก็ได้ เป็นยาก็ได้
อืม
เป็นไงใบขี้เหล็กเรา วันนี้เรามามาแบ่งจากหนอนนะเนี่ย ปกติหนอนชอบมาก
<laughs> เราจะแย่งหนอนครับ
แต่ไม่รู้ว่าหนอนจะเคืองเราไหมเนี่ย ว่าเอ๊ะมาเก็บขี้เหล็กหมดเลย
อ๋อ
ฉันไม่ได้กินเลยหรือเปล่า
<laughs>
หนอนจะเคืองไหมนะ
ก็ไม่รู้จะเครื่องไหมอ่ะ แต่ที่รู้ๆ
ขี้เหล็กอ่อนสวยมากเลย ต้นต้นนู้นกลางนู้น
อ๋อมีหลายต้นเลย จ้ะ เอา
แล้วก็
เราจะต้อง
นี้เราจะเอาไปแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กกันนะครับท่านผู้ชม โอ้สบ
คนไหนนอนไม่หลับก็ขี้เหล็กนี่แหละ
โอเค
นี่พ่อมาดูนี่ต้นนี้ยอดสวยสวย
โอ้ ยอดสวยครับท่านผู้ชม
อืม ต้นนี้หนอนมันน่าจะเคืองแล้วนะพ่อ
อืม <laughs>
เพราะว่าหนอนบอกฉันยังไม่มากินเลยเธอมากินก่อนละ
เกรงใจแต่หนอนนะ อันนี้อันนี้เป็น ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับ สมุนไพรนี่มีสรรพคุณดีมากครับ แต่ก็แปลกใจอยู่ว่า เวลาเราเอาน้ำจะต้มจากใบมันเนี่ย ไปไล่แมลงได้ แต่หนอนนี่ชอบมากินด้วยนะครับเอ๊ะก็ก็เป็นคำถามที่น่าน่าแปลกใจอยู่ แม่คิดว่ายังไง
แต่หนอนชอบมากเลยอะที่รู้ๆอะ
เออ แล้วคิดว่ายังไงทำไมมันชอบอ่ะ
มันคงจะประเภทไอ้อะไรอะอัดยายซื้อขนมยายเหรอ
หนอนนอนไม่หลับมันก็เลยมากินแกงขี้เหล็กเอ
อ๋อหนอนว่านอนไม่หลับเออทำไมคนนอนหลับอ่ะ
อ เอ้า ก็นอนไม่หลับมาเลยกินแกงกินขี้เหล็กแล้วมันจะหลับไงหนอนอ่ะ
อืม
เลือกใบยังไงล่ะแม่
ไว้ที่มันไม่แก่ แต่ก็ไม่อ่อนจนเกินไป
อืม
ใบอ่อนน่ะได้แต่ว่าอยาวใบแก่มาก ประมาณเนี้ย
อืมอืม ใบที่เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่ง แล้วก็อันนี้มันใบที่หนึ่งเนี่ยเนาะ
อ่า อืม
เนี่ยหนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้า
อ่าใบที่ห้า
อ่าได้ตั้งแต่
นับจากนับจากยอด
นับจากยอดไป ก็คือได้ตั้งแต่ใบที่ห้าที่หกขึ้นมา
อืม อ่าอ่า ขึ้นมาถึงยอด
อ่าแต่มันก็เป็นบางที่นะบางที่มันก็จะ หมายถึงว่าบางบางต้นมันแล้วบางทีถ้าช่วงหน้าแล้งมันจะ แก่
อืม
ก็ใบสามใบสี่มันประมาณ
อืม
แล้วก็รูดเสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ำ
อืม
ต้มครั้งเดียวพอ
อืม อันนี้คั้นกะทิเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
วันนี้เราแกงกะทิสดเลยเดี๋ยวเราคั้นเสร็จก็ใส่พริกแกงไป
อ่าคั้นนี้เสร็จ ใส่พริกแกง
ใส่ขี้เหล็ก
เป็นกะทิสดใช่ไหม
ที่สดเราเราเราไม่ต้องไปตั้ง
อ่าโอเคครับ จ้ะเดี๋ยวเราค่อยดำเนินการต่อนะ
อ่ะอันนี้เราแกงกะทิสดเราไม่ต้องตั้งน้ำกะทิเคี่ยว เราต้มขี้เหล็กเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำหนึ่งครั้งต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาหั่นหน่อยนึง มันจะได้ชิ้นเล็กๆเราใส่ไปเลย พอเราแกงกะทิสดเราไม่ต้องเคี่ยวละ
ไม่ต้องให้กะทิเดือดด้วย
ไม่ต้อง
อืม
พอเดือดเราก็จะปรุงรสหน่อยนึงพอปรุงรส ถูกใจเราแล้วเราก็ ไม่ต้อง นั่นเราทานได้ อันนี้เราก็ใส่อ่าพริกแกง
อันนี้พริกแกง
พริกที่เราตำอ่ะ
อืม อืม
เราโขลกพริกแล้วเราก็เอาปลาทูใส่ไปหน่อยให้มันแบบ
อันนี้อันนี้คือแกงขี้เหล็กใส่ปลาทู
น้ำมันจะได้ขุ่นๆจ้ะ
โอ้โหน้ำลายสอแล้วครับท่านผู้ชม กลิ่นเริ่มออกมาแล้วครับ
แล้วเราก็ใส่ไปเลยเพราะ เครื่องปรุงเราเนี่ยเราต้มกันแล้วเรื่องนั้น
อืม
สดอันนี้แกงขี้เหล็กกะทิสด เราก็ปิดฝาเดือดเราก็ปรุงรสก็ทานได้
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูนะคะตอนเดือด เดือดแล้วค่ะ เห็นไหมถ้าแกงกะทิสดกะทิมันก็จะยัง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 ขาวอยู่เนี่ย
อืม อันนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหม
ได้เดือดแล้วเดี๋ยวเราก็
แล้วเดือดอีกหน่อยก็โอเคเลย
เอาจาร
อันนี้เราปรุงรสแล้ว
ปรุงรสแล้ว
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชม วัตถุดิบ
ก็บานๆเรานี่แหละ
บานๆเลย
อาหารไม่ซับซ้อน
อืม
มีประโยชน์มาก
อืม
ถ้าอาหารซับซ้อนประโยชน์ก็จะเหลือน้อยลงไป
อืม อ่ะ
เห็นไหม
เรียบร้อย
น้ำข้น
คนอยู่
เดี๋ยวอีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวไปทานพร้อมกันนะคะ
ตั้งโต๊ะเลย
อืม
<laughs>